สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ หมกหน่อไม้ห่อใบตองแบบนี้ค่ะ ยิ่งจะหอมใบตองอร่อยมากๆเลยนะคะ นัวปลาร้าสุดๆไปเลยค่ะ เข้มข้นถึงเครื่อง รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ วิธีห่อง่ายๆสวยๆนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของหน่อไม้ก่อนค่ะ หน่อไม้แพรเลือกใช้หน่อไม้ถุงนะคะ ที่เป็นถุงๆที่มีขายตามตลาดทั่วไปค่ะ นำมาล้างน้ำทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะคะ จากนั้นเราจะนำมา ใช้ส้อมค่ะ ส้อมแข็งๆหน่อย ขูดเป็นเส้นนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่มากน้อยตามชอบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้ายาวไปก็ตัดแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ ก็จะได้หน่อไม้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดหน่อไม้ใครไม่ขมมากก็สามารถนำไปปรุงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดมีขมนิดๆก็นำไปต้มให้จืดดีค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อน้ำค่ะ ให้ร้อนให้เดือดแบบนี้ พอเดือดก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ที่เราขูดไว้เป็นเส้นนะคะ ต้มต่อประมาณ 10-15 นาทีหรือจนกว่าหน่อไม้ของเราจะจืดดีแล้วแต่หน่อไม้ของแต่ละคนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของหมูนะคะ วันนี้เราเลือกใช้หมู3ชั้นค่ะ ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ใครจะใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบค่ะนำมาหั่นเป็นชิ้น ไม่หนาไม่บางเกินค่ะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะเราเอาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำใบยะนางนะคะ เตรียมโถปั่นค่ะ ใส่ใบยะนางที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวสารเหนียวนำไปแช่น้ำให้นิ่มนะคะ ทางอีสานเขาเรียกข้าวเบือค่ะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความข้นนะคะใครไม่ชอบข้นๆไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นละเอียดดีแล้วค่ะ พอละเอียดดีเราจะนำไปกรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ ใครไม่มีเครื่องปั่นใช้ครกตำเอาก็ได้นะคะ แค่นี้ก็ได้น้ำใบยะนางผสมข้าวเบือเข้มข้นแล้วค่ะ หน่อไม้ของเราก็ต้มครบเวลาแล้วค่ะนี่ค่ะต้มมา15 นาทีได้นะคะ ชิมดู จืดดีแล้วค่ะจืดดีแล้วก็ปิดเตานะคะ ปิดเตาแล้วก็นำไปเทน้ำทิ้งค่ะ เอาแต่ตัวเนื้อหน่อไม้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาตำเครื่องแกงทำหมกหน่อไม้กันนะคะ ครบค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะความเผ็ดตามชอบเลยนะคะหน่อไม้มีความเผ็ดในตัวค่ะ พริกต้องระวังนะคะ ใส่พริกลงไปตามด้วยกระเทียมค่ะหอมแดงค่ะ แล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะ จากนั้นก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ตำพอหยาบๆพอค่ะ พอเราตำทุกอย่าง ละเอียดดีแล้วค่ะพอเอาพอหยาบๆพอนะคะ ตักใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นี่เทน้ำออกแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำใบยะนางแทนค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ความเค็มแล้วแต่ปลาร้าของแต่ละคนที่นำมาใช้นะคะใครไม่ทานปลาร้าใส่น้ำปลาแทนได้เลยค่ะ เราจะใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะเพิ่มความหอม ชูรสตามชอบค่ะไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็น้ำใบยะนางที่เราปั่นผสมข้าวเบือไว้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ใครชอบน้ำมากน้ำน้อยก็ใส่ไปตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อไม้ก็ดูด ซึมเอาน้ำใบย่านางค่ะ นี่เราใส่ไปหมดเลยนะคะที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ จากนั้นใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ ใส่หมูเยอะๆจะได้อร่อยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ และต้นหอมซอยค่ะ ใบแมงลักค่ะ เด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ใส่ลงไปด้วยกันเลยจะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเหลือไว้แต่งหน้าด้วยนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ใครไม่มีใบตองก็ทำเป็นหมกหม้อได้เลยนะคะ ปรุงเหมือนกันแต่ แกงใส่หม้อค่ะใส่น้ำคลุกคลิกแต่วันนี้พอมีใบตองแพรจะทำแบบห่อใบตองนะคะถ้าเกิดเราห่อใบตองก็จะเพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีก็ชิมดูความนัวได้ที่หรือยังนะคะ นัวมากนัวน้อยก็ใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการห่อหมกหน่อไม้ของเรากันนะคะเตรียมใบตองค่ะ ใครมีแดดนำไปผึ่งแดดนะคะ 2-3 ชั่วโมงให้นิ่มดีค่ะใครไม่มีแดดใช้ลนเตาแก๊สให้นิ่มนะคะ ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดหน้าหลังให้เกลี้ยงค่ะไซส์ใหญ่ประมาณ 10-12 นิ้วแล้วแต่ใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่มากน้อยนะคะไซส์เล็กค่ะประมาณ 6-7 นิ้วนะคะวางทับซ้อนกันลงไปค่ะใครจะประกบ หน้าหลังแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะซ้อนกันเลยก็ได้ตามสะดวกตามถนัดเลยนะคะ จากนั้นตัก หมกหน่อไม้ของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่หมูไปเยอะๆแต่งหน้าด้วย ใบแมงลักค่ะแล้วก็ลูกโดดอีกทีนึงนะคะ จากนั้นจับชายสองข้างรวบขึ้นเข้าหากันค่ะ จับพับเข้าซ้ายขวา พับรวบเข้าหากันนะคะจากนั้นตั้งขึ้นค่ะ แล้วก็เขย่าลงนิดนึง ใครชอบน้ำเยอะ ตักใส่ตอนนี้เลยนะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ จับพับซ้ายขวารวบเข้าหากันให้เป็นห่อหมกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใบตองเตี่ยวค่ะประมาณ3นิ้วได้วางซ้อนลงไป จับรวบเข้าหากัน เป็นตัวพยุงนะคะใครจะใส่ใบตองเตี่ยวก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ตามถนัดเลยค่ะจากนั้นไม้กลัดค่ะ แทงกลัดไปซ้ายขวา ให้แน่นดีนะคะแค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ ห่อหมกหน่อไม้หมกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ อีกทีนะคะ ใบตองใหญ่ ใบตองเล็กค่ะ ซ้อนแบบไหนก็ได้ตามถนัดเลยค่ะ ตักใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ แล้วก็ลูกโดดอีกทีหนึ่งรวบเข้าหากันค่ะ จับขึ้นพับซ้ายพับขวา ตั้งขึ้นแล้วก็เขย่านิดนึง ชอบน้ำเยอะอยากให้มีน้ำตักใส่ไปตอนนี้ค่ะ แล้วก็พับซ้ายขวา รวบเข้าหากันให้เป็นห่อหมกแบบนี้นะคะ ใบตองเตี่ยวค่ะ วางลงไป รวบเข้าหากัน แล้วก็ไม้กลัดไว้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ห่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ วิธีห่อง่ายๆค่ะ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ตั้งหม้อซึ้งค่ะ พอน้ำร้อนน้ำเดือด ยกขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งต่อประมาณ 30-40 นาที หรือจนกว่าห่อหมกของเราจะสุกดีนะคะ แล้วแต่ขนาดของห่อของแต่ละคนที่ทำค่ะ เล็กใหญ่มากน้อย นึ่งจนสุกดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนห่อหมกของเราสุกนะคะ หมกหน่อไม้ของเราก็สุกดีแล้วค่ะ นี่แผ่วนึ่ง 30 นาทีนะคะ 30 นาทีก็สุกดีแล้วค่ะ เพราะหน่อไม้เราต้มสุกดีแล้ว นึ่งให้หมูสามชั้นสุกนุ่มดีก็เป็นใช้ได้ค่ะ หมกหน่อไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ทานร้อนๆคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยก็ได้ รับรองอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ โอ้ น้ำฉ่ำๆแบบเนี้ยข้าวเหนียวนิ่มๆจ้ำเข้าไปเนี่ยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยนะคะ หน่อไม้อ่อนๆค่ะ หมูสามชั้นเน้นๆ นัวปลาร้าเข้มข้นถึงเครื่อง สูตรอีสานแท้ๆค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ ใครไม่มีใบตอง หมกใส่หม้อได้นะคะ หมกหม้อหน่อไม้แพรก็เคยลงให้แล้วค่ะ ลอง search เข้าไปดูได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ